สวัสดีครับ ผมชื่อวรรโณพัฒร์ ค้าพลอยเขียวครับ หรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าครูเต่าก็ได้ครับ ผมสำเร็จการศึกษาจาก University of Victoria ที่ประเทศแคนาดา แล้วก็ได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ University of Music and Performing Arts Vienna ที่ประเทศออสเตรียครับในขณะที่ผมได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ผมก็ได้ร่วมงานกับวงมากมายอย่างเช่น Victoria Symphony Orchestra แล้วก็ Victoria Chamber Orchestra นะครับปอโทเนี่ยก็ได้รับรางวัลจากการแข่งขัน University of Victoria Solo Bach Competition ครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่งครับ และในประเทศไทยผมก็เคยได้ทำงานกับวง Thailand Philharmonic Orchestra ครับ แล้วก็วง Bangkok Metropolitan Orchestra เช่นกันครับการสอนเชลโลนะครับ ผมก็จะเน้นดนตรีคลาสสิกเป็นหลักครับ แต่ก็สามารถสอนเพลงป๊อปได้ถ้านักเรียนมีความสนใจหรือว่าต้องการที่จะเล่นเพลงป๊อปเพื่อความผ่อนคลาย หรือการเรียนรู้เพิ่มเติมครับ ผมรับสอนตั้งแต่ระดับ beginner จนกระทั่งถึงระดับเข้ามหาวิทยาลัย หรือสอบเข้า pre-college หรือว่านักเรียนคนไหนที่ต้องการไปเรียนต่อต่างประเทศก็สามารถเข้ามาเรียนกับผมได้ครับ ในส่วนของการสอนของผมนะครับ ผมก็จะเน้นการพัฒนาศักยภาพ และดึงความเป็นตัวเองของนักเรียนออกมาให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เวลานักเรียนได้ขึ้นไปแสดงบนเวที จะได้มีความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองอย่างมากที่สุดครับสำหรับใครก็ตามที่สนใจเริ่มเรียนเชลโล ต้องการพัฒนาฝีมือเพิ่มเติม หรือว่าต้องการติวเชลโลเพื่อการสอบใด ๆ ก็ตาม สามารถสมัครเข้ามาเรียนกับผมครูเต่าได้ที่ Peterson Institute นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ